ไม่สวยหรอกค่ะ แต่อร่อยนะ ขนมปังจ้ะ หมายถึงขนมปังจ้ะ ขนมปังแม่ทำเองค่ะ ฟูฟูฟ่องฟ่องๆ ใหญ่ ๆ เลยจ้า ไปค่ะ ไปลงมือเฮ็ดกัน อันนี้เป็นนมอุ่นจ้า นมอุ่นๆเด้อ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำตาลหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงจ้า อันเว้าคือจังส่งตวงส่งหยังซื่อๆดอก เอาจริงๆเวลาเฮ็ดไปก็สังเกตเอาค่ะ มันเหลวก็เติมแป้ง มันข้นก็เติมน้ำเท่านั้นแหละเนาะ คนจักหน่อยให้น้ำตาลละลายจ้า ก็ใส่ผงยีสต์แห้งลงไปจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะจ้า คนจักหน่อย คนจักหน่อย บัดนี้ก็สิพักยีสต์ไว้เด้อค่ะ ปลุกยีสต์ให้เพิ่นตื่นก่อนเนาะค่ะ แล้วค่อยมาทำในส่วนต่อไปเนาะ มื้อนี้อากาศเย็นเด้อค่ะ ยีสต์ก็บ่ค่อยขึ้นปานใด บ่เป็นหยัง เดี๋ยวให้เพิ่นไปขึ้นฟูในกระบวนการหมักแป้งแล้วกันเนาะ แป้งขนมปังค่ะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรว่าซั่น แล้วก็ข้าวโอ๊ตค่ะ ปริมาณเท่ากัน สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เกลือป่นค่ะ เขาบอกให้ใส่เป็นเนยละลายเด้อค่ะ บ่สน ใส่เนยบ่ละลายเนี่ยลงไป สะดวกแบบนี้เนาะ ผสมแป้ง ผสมแป้ง เห็นบ่ มันเหลวอ่ะ มันเหลวใช่ไหม ถ้ามันเหลวก็เติมแป้งจ้า อย่าไปย้าน ยังบอกแล้วว่ามันบ่มีสูตรตายตัว เฮ็ดสูตรตามที่เขาบอกในเน็ตน่ะ มันบอกเราบ่เบิดดอกค่ะ ปรับสูตรเอาให้มันเป็นสูตรเจ้าของนี่แหละค่ะเนาะ นี่ใส่ไป ถ้าเป็นขนมปังเนื้อเหลวๆนี่ก็สิดีอยู่เด้ แป้งมันก็จะนุ่มๆเนาะ ตามสไตล์เฮาเฮ็ดสิบเทื่อบ่คือกันจักเทื่อจ้า อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ผสมพอเข้ากันเด้อค่ะ แล้วเราก็สิพักแป้งไว้เนาะค่ะเนาะ พักแป้งอยู่เบิดมื้อล่ะ บ่ได้กินง่ายๆเด้อ พักไว้จนเพิ่นขึ้นฟูพู้นล่ะค่ะ กำหนดเวลาบ่ได้เนาะ เบิ่งแป้งจ้า ถิ่มไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้า ขึ้นฟูแล้วจ้า อันนี้จุ่มน้ำนะคะ มือแตะๆน้ำนิดนึง คือเหนียวแต่สู <laughs> ขนมปังแบบคุณแม่บ้านแบบเหนียวๆ ทำสไตล์ซาวโดนะคะ แป้งจะเหนียวๆ ติดๆมือสินะคะ เราจะมาแบบกลับแป้งรอบแรกจ้ะ ผู้เชี่ยวชาญก็อย่ามาตำหนิฉันเด้อว่าฉันเฮ็ดแบบผิดรูปผิดแบบ หมักให้แป้งขึ้นเหมือนเดิมจ้า ปิดฝาไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงเนาะ รอบที่สองจ้า พองขึ้นเต็มกะละมังเลย พลิกกลับแป้งจ้ะ พลิกกลับแป้ง ไล่ลมไล่กลิ่นยีสต์ออกนะจ๊ะ นี่ค่ะ เฮ็ดแบบนี้ก็จะบ่ยากนะขนมปังตัวนี้ ไม่ต้องนวดแป้งนะคะ พอตลบแป้งไปแป้งมาไล่กลิ่นยีสต์ออกเรียบร้อยแล้วก็เอามาใส่ไว้ในพิมพ์แล้วค่ะ พิมพ์ตัวนี้ก็เอาเนยมาทาจ้ะ เอาพักไว้ในพิมพ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปวอร์มเตาอบกันนะคะบัดนี้ เราไม่มีเตาอบขนมนะคะ นี่ใส่เตาอบแบบนี้ก็ได้จ้า เดี๋ยวเราวอร์มเตาด้วยค่ะ สักพักหนึ่งก่อนเนาะ จะเอาขนมมาอบจ้า ก่อนจะเอาขึ้นอบนะคะ เราจะโรยแป้ง โรยแป้งบนขนมปังนะคะ โรยแป้ง โรยแป้งจ้า ก็ปิดฝาเตาอบจ้า เราสิใช้ไฟ สองร้อย องศาเด้อค่ะ หมุนมาที่ ห้าสิบ นาทีจ้า นี่ค่ะ อ่า มาเจาะเบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะ ตอนเพิ่นสุกเนาะค่ะเนาะ เตาอบม่อมแม่มนิดนึงค่ะ อบกระหน่ำไปหน่อย <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะจ๊ะเนาะ เอามาเจาะเบิ่งจ้า ฟูขึ้นค่ะ ฟูฟ่อง ฟูฟ่องจ้ะ นี่ ฟูฟ่องเลย <laughs> แต่พออบในหม้ออบลมร้อนแล้วเด้อค่ะ ข้างบนเพิ่นก็จะเกรียมๆแห้งๆแบบนี้เด้อค่ะ แต่ว่าข้อเสียของหม้ออบลมร้อนคือข้างล่างของขนมปังมันจะไม่ไหม้ไม่เกรียมเด้อค่ะ สีมันจะบ่สวยนะคะ ก็เลยย้ายมาอบในแบบหม้อค่ะ หม้อแกงอบแบบโบราณเนาะค่ะ เอาตั้งเทิงตะแกรงแล้วก็เอาตั้งเทิงหม้อแบบนี้ค่ะ เพื่อให้สีข้างล่างเป็นสีสวยสม่ำเสมอกันเด้อค่ะ โอเคค่ะ ก็จะปิดฝาอบต่อสักพักหนึ่งนะคะ โอ้ สุกแล้วจ้า ว้าว สีสวยเลยข้างนอกเด้อค่ะ นี่ ว้าว สวยเลยจ้า เอามาอบใส่แบบหม้ออบแบบโบราณนะคะ สีมันก็จะสวยเลยเห็นบ่ นี่ <laughs> อ่ะค่ะ ขนมปังของเรา ก้อนเบ้อเริ่มเลยจ้า เห็นบ่ เดี๋ยวพักให้เย็นค่ะ เดี๋ยวมาตัดเบิ่งเนาะค่ะ นี่ เสร็จแล้วเด้อค่ะ ฟูฟ่องเลยค่ะ บ่รู้ว่าข้างในสิเป็นจั่งใดเด้อค่ะ เราจะมาหั่นดูข้างในกันเนาะค่ะเนาะ ยังอุ่นๆอยู่เด้อนี่ ปกติต้องทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ โอ้ ลุ้นค่ะ ลุ้น ลุ้น <laughs> คนทำก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน <laughs> นี่ ว้าว เนื้อในฟูๆนุ่มๆจ้า เดี๋ยวจะมาหั่นเก็บไว้เด้อค่ะนี่ เรียบร้อยแล้วเนาะ อืม ถามว่าเฮ็ดยากบ่ บ่ยากค่ะ แต่มันเสียเวลาโดน <laughs> ก็ใช้ได้อยู่ค่ะ เนื้อนุ่มๆยุ่นๆเลยเด้อจ้ะ อืม นี่ค่ะ สูตรเดาๆอีหมออีตัวก็ได้กินอยู่เนาะค่ะเนาะ ขนมปังของป้าจ้า อืม ว้าว โอ้ หอมหอม นี่เลยจ้า หอมกรุ่นจากเตาเลยจ้า ชิมดูซิ อืม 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 อร่อย <laughs> อืม